We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะทดลองเล่นเกมฟรีทางเว็บผมนะฮะนำมาให้เล่นแล้วนะครับสำหรับเว็บนี้เลยนะครับก็มีทั้งของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ Evo Play นะฮะแล้วค่าย XO แล้วก็ PG นะครับรวมทั้งนะฮะพวกไพ่ต่างๆนะแม่บล็อกเด้งไฮโลนปูป่านะครับก็รวมมาให้หน้าที่นี้นะฮะเป็นตัวทดลองเล่นนะครับผมใครที่สนใจนะครับอยากเรียนรู้เกมหรืออยากจะลองเล่นเกมไหนดูสามารถมากดเล่นได้เลยนะขอย้ำนะว่าฟรีๆนะฮะนะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปนะฮะไปเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนศึกสะท้านโลกนะครับวันนี้ก็มาในเกมโรม่าเหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะวันนี้เนี่ยวันใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยวผมลองปรับปั่นไล่ bet กันดูฮะเริ่มต้นที่ bet 6เลยนะครับใครเข้ามารับชมนะผมฝากกด Subscribe ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะฮะ มาลองปั่นเทอร์โบไล่ bet ไปก่อนนะชุดแรกลองเรียกว่า ปั่นเรียกยังไงดีอะปั่นเล่นๆไปก่อนนะฮะไม่ต้องจัดเทคนิคไม่ต้องจัดสูตรอะไรนะไปเลยนะเรื่อยๆเลยนะชุดนี้ โอเคครับผม ไปฮะโอ้โหลายโล่ดูดีมากครับขาดโล่ลายที่1เท่านั้นนะฮะเกือบสวยแล้วครับ ไปครับ ช่วงนี้นะครับบอกเลยนะฮะโรม่าใกล้สิ้นเดือนแบบนี้นะฮะมาดีมาเร็วมาง่ายๆเลยนะครับใครที่เล่นช่วงนี้ผมแนะนำนะโคตรจะคุ้มเลยผมบอกเลยนะมันเข้าง่ายจริงค่าแกนของเกมนี้ก็ 200,000 กว่าๆนี่ถือว่า ดีนี่ครับอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าผู้เล่นสามารถเล่นได้นะครับ โอเคครับไปครับผมชุดนี้ ผมค่อยๆปรับไปนะฮะ ทุนที่ผมนำมาเริ่มในคลิปนี้นะแค่120เท่านั้นนะทุนก็เรียกว่าทุนเครดิตฟรีนี่ครับโอ้โหมาลองเล่นกันได้เลยนะฮะ บอกเลยนะฮะน่าจะมีโอกาสเล่นได้นะฮะลองปั่นๆดูนะครับ ปรับเทอร์โบ5ไม่มาไม่เป็นไรฮะ ทุน120เท่านั้นนะครับมาดูนะช่วงสิ้นเดือนแบบนี้เล่นได้เล่นแตกหรือเปล่านะครับ สำหรับใครนะที่อยากจะได้ทุนไปเล่นแบบผมนะฮะเพียงเพื่อนๆนะครับกด Subscribe นะฮะ โอ้ยสวยครับชุดนี้เนี่ยนะ อุ้ยลายดีครับผมเมื่อกี้นี่ลายใหญ่เลยนะสำหรับ bet 6นะฮะ โอ้เข้าเต็มๆครับ Big win ไปฮะชุดแรกของคลิปนี้16เดี๋ยวปัดเพิ่มเป็น bet 7 bet 9เลยฮะ ก็อย่างที่ใครที่อยากได้ทุนมาเล่นแบบผมเนี่ยเพียงกดนะครับกดติดตามเพจ Facebook ผมนะฮะแล้วก็กด ติดตามช่องขุนศึกสะท้านโลกนี้นะครับแล้วก็แคปหน้าจอนี้ครับไปให้แอดมินนะครับแอดมินจัดให้เลยนะ120นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับง่ายๆเลยเพียงกดลิงก์ใต้คลิปผมนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดทุกๆอย่างแล้วนะฮะ ในช่วงสิ้นเดือนนี้ใกล้สิ้นเดือนนี้ลองกันดูนะครับได้แน่นอนนะคนละ1สิทธิ์นะครับ ไปฮะเข้า free spin ครับชุดนี้ รับนะฮะเพื่อนๆนะไหนนะที่อยากจะหาเรียกว่าลองเล่นเกมดูนะครับยังไม่อยากเสียเงินมาปั่นนะครับผมมีเรียกว่าตัวทดลองให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับบอกเลยนะไม่ต้องฝากนะครับไม่ต้องเปิด user นะครับเพียงเพื่อนๆนะกดที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับมีเกมไม่ได้มากกว่า50เกมเลยนะครับผมไว้ผมจัดมาให้แล้วนะครับอยากลองมืออยากลองเล่นเกมใหม่เกมเก่ามีหมดนะครับไหนก็ลองกดเล่นดูกันได้นะฮะมีทุนได้มากกว่า 10,000 บาทเลยนะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ ไปครับชุดนี้28 บาทนะครับที่เป็นชุดนี้เราลองปรับดูนะฮะลองปรับ bet ดูแล้วกันนะครับ ยังไงเอ่ย กูครับ น่าจะค้างหรือเปล่าโอเคครับมาแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปรับ bet นะฮะชุดนี้ ไปนะครับ ไป โอเคฮะ โอเคครับผมมาปรับ bet นะฮะเป็น bet 9แล้วกันครับผมไปฮะ โอ้โหออกมาดูดีนะฮะขวานเต็มๆครับ18 บาทนะฮะ เมื่อกี้จาก6ปรับมา9นะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะไม่ได้เน้นเทคนิคอะไรเลยนะฮะในช่วงสิ้นเดือนแบบนี้ผมว่าเล่นยังไงก็มีโอกาสเล่นได้เนี่ยสำหรับสล็อตโลมานะครับเพื่อนๆเล่นยังไงก็มีโอกาสเล่นได้นะฮะ ลองไปปั่นกันดูแล้วกันเนี่ยผมว่าน่าจะมีลุ้นแตกในหลายๆท่านนะครับ ช่วงนี้โรมาจัดไปครับผม สวยงามชุดนี้2รอบฮะ ไปครับผม ยาวๆไปฮะทุน120เล่นได้10กว่านาทีที่ผมบอกเลยโคตรคุ้มเนี่ยขอแค่เราบริหารก็เรียกว่าบริหาร เงินเป็นพอนะผมบอกเลยนะครับเล่นได้กันแน่นอนนะครับ ค่อยๆเล่นไปนะหาช่องหามุมหาอะไรเล่นไปนะฮะอย่าเพิ่งรีบร้อนกด bet หนักนะครับค่อยๆไล่ไปดีกว่านะฮะตามความเหมาะสมของทุนนะฮะ ก็ไปครับผม นี่ฮะยังไงโอ้ไม่มีไปครับผม สวยครับผมชุดนี้ นี่มีอะไรไหมไม่มีนะฮะช่างมานะครับไปครับสวยครับตรงนี้ มีโอกาสได้ลุ้นอยู่ฮะ ปรับเป็น10ดูครับผม โอ้ชุดนี้องุ่นเข้าสวยฮะ ผมว่ารายการปั่นช่วงนี้ผมบอกตรงนะว่าดูมันต่อเนื่องง่ายมากๆนะครับมีโอกาสต่อได้ค่อนข้างถึงเรียกว่า 2-3 ครั้งได้เลยเนี่ยนะครับเพราะลายมันดูง่ายมากๆนะ งั้นก็ไงสิ้นเดือนอย่างที่ผมบอกยังไงมันก็น่าลุ้นนะ ในสิ้นเดือนผมว่ามันน่าลุ้นนะครับ โอ้สวยครับชุดนี้เข้าไหมเอ่ยไม่เข้านะฮะ ไปครับผม ชุดนี้ยังไงฮะพออุ่นมาครับสวยครับตรงนี้คนโทรได้เล่นหรือเปล่าเนี่ยเวลาก็5 นาทีกว่าๆมาแล้วนะฮะตอนนี้ทุนเราก็ล่อยหลอลงมาเรื่อยๆนะฮะจาก120มาเหลือ20แล้วนะฮะตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูนะผมคิดว่าน่าจะเล่นได้อยู่นะถ้ามันยังเข้าอยู่แบบนี้นะครับ มันเข้าอย่างนี้โอ้ชุดนี้ไม่มีอะไรเลยฮะเอาไปครับผม ชุดนี้นิ่งฮะลองอีกทีฮะ มาอุ้ยชุดนี้มาสวยครับผมมงกุฎมาช่วยพอดีเลยนะฮะ บอกเลยว่าจังหวะมาดีครับชุดนี้ เข้าหนักๆมาทีนึงนี่ก็คุ้มเลยฮะ ไปครับผมสวยงามครับต่อไปฮะอย่างนี้ ไม่หมดง่ายๆเนี่ยผมบอกเลยนะทุน120แบบเล่นยังไงก็ไม่คิดว่าจะหมดกันง่ายๆเนี่ยถ้าขอแค่จังหวะมันมาเราเล่นได้นะสวยงามครับต่อไปอีกฮะมันก็จะต่อยอดทุนกันไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ อย่างที่ผมบอกนะทุน120เนี่ยผมได้มาคือเรียกว่าทุนฟรีๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถไปขอกันได้นะฮะคนละ1สิทธิ์นะครับเพื่อนๆนะฮะกดติดตาม Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ กดติดตามช่องนี้เลยนะครับขุนศึกสถานโลกเนี่ยครับแล้วก็แคปหน้าจอไปให้แอดมินนะครับหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแอดมินเขาจะจัดให้เพื่อนๆได้เองนะครับคนละ1สิทธิ์เท่านั้นนะครับ120เนี่ยนะฮะ แล้วก็ใครอยากลองเล่นก็ไปขอได้นะครับอันนี้ เอาเลยฮะเว็บนี้ฝากไว้กันด้วยนะครับ ไปครับชุดนี้โอ้โหสวยงามครับอุ้ยจังหวะหลังๆนี่มาดีเลยมาดีมาเรื่อยชุดนี้ คนโทรมาไหมคนโทรมาองุ่นมาสวยงามครับ โอ้ยยาวไปยาวไปครับชุดนี้ สวยฮะลุ้น free spin นะแบบนี้บอกเลยนะครับ ขวานมาไหมโอเคองุ่นมายังดีฮะสวยงามครับ4 ครั้งแน่สำหรับ free spin ชุดนี้ ไปเลยฮะ ฝากไว้กันด้วยนะครับผม ครับ free spin ชุดนี้ นี่ครับผมไปต่อนะฮะ สวยครับ โอ้โหสวยครับผมโล่ชุดนี้มาดีฮะโอกาสได้ลุ้นเขาเรียกว่า คนโทสวยงามฮะ ไปไปไป นะครับ โอ้วันหยุดแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆผมว่าโอ้ลุ้นนะฮะบอกเลยลองลุ้นแค่100 กว่าบาทเดี๋ยวมันก็มีลุ้นแล้วนะฮะวันหยุดแบบนี้ด้วยสบายๆนะครับช่วงนี้คนอยู่บ้านกันนะฮะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับจะเรียกว่าต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับแล้วก็ปลอดภัยไว้ด้วยนะฮะ ได้มีเรียกว่ากำลังใจในการที่ทำงานต่อไปนะครับเพื่อครอบครัวเพื่ออะไรก็ว่าไปนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะช่วงนี้ เรียกว่า สภาพอากาศข้างนอกไม่ดีเท่าไหร่นะครับโควิดระบาดเนี่ยก็ฝากดูแลกันเองกันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับลองปรับเป็น12ดูฮะชุดนี้ อุ้ย อุ้ยเข้าเต็มๆฮะ812 บาทครับผมอุ้ยขุนศึกมาเต็มฮะชุดนี้บิ๊กไอ super win ไปเลยฮะจัดเต็มๆเลย โอ้โห12 ทีนึงนี่เข้าเน้นๆเลยฮะ โอ้สวยจริงฮะ บอกเลยครับชุดนี้โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะเข้ามาเต็มๆครับขุนศึกลายเรียงวายลงมาต่อชัดเจนนะ จัดหนักๆไป80 กว่าเท่าเลยฮะ โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมขอปั่น10 ทีจบเกมนี้แล้วกันนะครับ ปั่น10 ทีจบเกมนี้นะฮะเดี๋ยวจบเกมนี้ผมพอแล้วนะโคตรจะคุ้มแล้วนะสำหรับทุน120 บาทที่ นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับบอกเลยนะมีสิทธิ์เข้าแตกแต่ผมเหมือนกันนะฮะลองปรับ bet ตามดูก็ได้นะครับหรือว่าจะหา bet เล่นก็ตามของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนทางเว็บนี้ด้วยนะครับฝากถอนการันตีไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ โอเคฮะสวยงามครับปั่นไป5 ทีนะฮะเดี๋ยวผมจบคลิปเลยละกันนะครับสำหรับ เรียกว่า10 ครั้งในชุดนี้นะฮะโหเข้าเน้นๆเลยนะฮะ800 บาทเลยเนี่ย คุ้มจริงครับบอกเลยนะฮะ ไปครับผม โอ้ผมทึ่งมากนะชุดเมื่อกี้นี้พอปรับ12มาเข้าขุนศึกลายเรียงชัดเจนเต็มๆเน้นๆเลยนะฮะ โอ้จริงฮะ ไปครับโอ้โหยังมาต่อได้เรื่อยๆเนี่ยขนาด10 ครั้งนี่ยังมาต่อเรื่อยๆนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะนานไปนะและอย่างดูโรม่าเนี่ยถ้ามันแตกแล้วเนี่ยผมว่าให้หยุดก่อนดีกว่านะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันกินคืนนะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ โอเคครับ อีก2 ครั้งครับผม ไปเลยฮะ ก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมกันด้วยนะครับช่องนี้เลยขุนศึกสถานโลกนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเคใครที่เขาเรียกว่าอยากพูดคุยนะครับติชมอะไรก็สามารถไปพูดคุยในเพจได้หรือที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่าในคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเรียกว่าจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะชุดนี้ทุน120แตก800 กว่าบาทโคตรคุ้มบอกเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายฮะ